โอเคครับ เป็นเหตุการณ์ความรักของ Ann ครั้งแรกนะครับ ในการพบเจออะไรแบบนี้นะครับ หลายท่านน่าจะได้ชมเนื้อหาแล้ว น่าจะได้ remaster อีกคลิปหนึ่งนะครับ ให้ทุกท่านได้ชมรายละเอียดกันหน่อยแล้วกัน ยินดีต้อนรับนะครับ ตามสบายนะนะครับ เธอก็บอกแบบนี้ ดอทก็ทักทายนะครับ คุณคือคนที่มาจาก The Stamp Farm ใช่ไหม คุณแฮมมาที่นี่สักครู่ได้ไหม ตัวละครเราก็เดินไปนะครับ ก็มี อืม ผู้หญิงคนนั้นคือ Ann ลูกสาวของฉัน คุณคิดอย่างไรกับเธอนะครับ ข้อแรกนะครับ ก็บอกว่าแบบดูเหมือนดูเธอร่าเริงจะร่าเริงอะไรแบบนี้นะครับ ข้อที่สองก็เธอน่ารักนะครับ ก็เลือกในข้อที่สอง ก็ได้ค่าคะแนนความรักนะครับ จากเหตุการณ์นี้ด้วย สองพัน คะแนนจากสาว Ann นะครับ ก็พูดต่อว่า โอ้ นั่นเป็นสิ่งดีเลยนะ อย่างที่คุณเห็น เธอดูค่อนข้างทอมบอยนิดๆสำหรับวัยวัยนี้วัยสาวของเธออะไรแบบนี้นะครับ เฮอเอ่อมาเธอร์แม่ของเธอดูเงียบกว่าเล็กน้อยนะครับ แต่ฉันดีใจกับคำพูดในสิ่งที่ที่แบบคุณคุณพูดคุณกล่าวเมื่อครู่นี้นะครับ Ann เดินมานะครับ Ann ก็บอกว่า คุณกำลังคุยถึงอะไรกันหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะครับ เหมือนเธอได้ยินก็สงสัย ดอทก็บอกว่ามันเป็นเรื่องส่วนตัวนะ ก็บอกโอ้ พ่อ โอ้ ป๊าป๋าอะไรแบบนี้ ก็ทักทายกันนะครับ บอกว่าสวัสดีสวัสดีฉันชื่อ Ann ยินดีที่รู้จักนะครับ ก็ได้อีกหนึ่งเนื้อหาหนึ่งแล้วกันครับ ทักเธอดู ก็ไม่มีอะไรนะครับ ก็น่าจะเนื้อหาข้อความเหมือนเดิม โอเค ได้อีกหนึ่งเนื้อหานะครับ วันนี้อัดเต็มๆแล้วกันสำหรับคลิปนี้